วันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมหลวงพ่อสายทองเตชะธัมโม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า จัดการประชุมสามัญครูและบุคลากรทางการศึกษา ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนเสมาสีชมพู ศูนย์เครือข่ายโรงเรียนนาจานซำยาง และศูนย์เครือข่ายโรงเรียนดงชมพู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการบรรยายนโยบายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โดยท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า นายยงยุทธพรหมแก้ว และการบรรยายโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning and Technology Digital โดยท่านศึกษานิเทศสมปองจากโนวัน ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า เราน้อมรับนโยบายเพื่อพัฒนาและมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเก่ง ดี มีสุข ขอบพระคุณค่ะ